สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันในวิชาคณิตคิดสร้างสรรค์ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือ การหารด้วย 8 ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าการหารด้วย 8 มีเทคนิคอะไรนะคะ ในการที่เราจะทราบว่าการหารลงตัวด้วย 8 เนี่ย จะเร็วขึ้นนะคะสำหรับการหารด้วย 8 นะคะ เขาบอกว่าจำนวนเต็มซึ่ง 3 หลักสุดท้ายหารด้วย 8 ลงตัวจำนวนนั้นย่อมหารด้วย 8 ลงตัวค่ะ เทคนิคก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีจำนวนที่มีหลาย ๆ หลักนะคะ หรือมีจำนวนที่เยอะ ๆ เนี่ย ให้เราเช็คแค่ 3 หลักสุดท้ายนะคะ ถ้า 3 หลักสุดท้ายนั้นหารด้วย 8 ลงตัวจำนวนนั้นก็จะหารด้วย 8 ลงตัวนั่นเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ 032 นะคะ ก็คือหรือ 32 นั่นเองนะคะ 32 เนี่ยเราก็มาเช็คว่าหารด้วย 8 ลงตัวหรือเปล่านะคะ ซึ่ง 32 หารด้วย 8 ลงตัว เราก็จะบอกได้เลยว่า 32 เนี่ยก็จะหารด้วย 8 ลงตัวนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะ 12007 หรือ 1207 นะคะ เราก็จะเช็คแค่ 3 หลักสุดท้ายค่ะเด็กๆเราก็จะมาเช็คแค่ 3 หลักสุดท้ายนั่นก็คือ 007 นะคะ ซึ่ง 007 เรารู้อยู่แล้วว่าหารด้วย 8 เป็นไงคะ ไม่ลงตัว ถ้าหารด้วย 8 ไม่ลงตัวแบบนี้เราสามารถสรุปเลยค่ะ ว่า 12,007 ก็จะหารด้วย 8 ไม่ลงตัวเช่นเดียวกันค่ะ นะคะเราลองมาดูตัวอย่างต่อมากันค่ะ คุณครูมีจำนวนมาให้เด็กๆ 4 จำนวนนะคะ ให้เช็คว่าหารด้วย 8 ลงตัวหรือเปล่านะคะจำนวนแรกนะคะ 143 นะคะ เราก็จะเอา 143 ตั้งหารด้วย 8 ค่ะ คุณครูก็จะใช้การหารยาวนะคะเด็กๆตัวแรก 8 หาร 1 ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เติม 0 ไปก่อนนะคะ ต่อมา 8 คูณอะไรได้ 14 ลูก 8 คูณ 1 ได้ 8 ลบกัน 14 ลบ 8 ก็จะเหลือ 6 ต่อมาดึง 3 ลงมา 8 อะไรได้ 63 มีไหมคะ ไม่มี มีแต่ 8 7 56 ถ้า 8 8 64 เกินใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ 8 7 56 ลบกันก็จะเหลือ 7 จะเห็นได้ว่าถ้า 143 หารด้วย 8 เนี่ย ก็จะเหลือเศษ 7 ถ้าเหลือเศษ 7 แบบนี้แสดงว่าหารไม่ลงตัว เพราะฉะนั้น 143 นะคะ ก็จะหารด้วย3มาหารด้วย 8 ไม่ลงตัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ 232เป็นเลข 3 หลักอยู่แล้วนะคะ เป็นเลข 3 หลักอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาจับหารด้วย 8 เลยค่ะ เอา 232 ตั้งแล้วหารด้วย 8 ค่ะเด็กๆ ตัวแรกนะคะ 8 คูณอะไรได้ 2 มีไหมลูก ไม่มีใช่ไหม เราก็เติม 0 ไปก่อน ต่อมา 8 คูณอะไรได้ 23 คะ เอาใกล้เคียง 8 2 16 ถ้า 8 3 24 เกินใช่ไหมลูก 23 ลบ 16 เหลือ 7 ต่อมาดึง 2 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 72 เอ่ย 8 9 72 พอดีเลย ลบกันเหลือ 0 ถ้าเหลือ 0 แบบนี้ก็แสดงว่าหารลงตัว แสดงว่า 232 นะคะ หารด้วย 8 ลงตัวนั่นเองค่ะ ได้แล้ว 1 จำนวน ต่อมาค่ะ จำนวนต่อมา 278 ค่ะ 278 เป็นเลข 3 หลักอีกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จับหารด้วย 8 เลยค่ะเด็กๆ ซึ่งคุณครูก็จะใช้การหารยาวเหมือนเดิมลูกนะคะ 8 คูณอะไรได้ 2 ไม่มีเติม 0 ใช่ไหม ต่อมา 8 คูณอะไรได้ 27 คะลูก 8 3 24 27 ลบ 24 ก็จะเหลือ 3 ดึง 8 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 38 มีไหมลูก มีแต่ 8 4 32 นะคะ 38 ลบ 32 ก็จะเหลือ 6 ข้อนี้เหลือเศษเป็น 6 ถ้าเหลือเศษ 6 แบบนี้แสดงว่าหารด้วย 8 ไม่ลงตัวนะคะ 278 ก็จะหารด้วย 8 ไม่ลงตัว ต่อมาค่ะ จำนวนต่อมาจำนวนสุดท้าย 2,752 นะคะ ซึ่งถ้าเป็นเลขที่มากกว่า 3 หลักแบบนี้ เขาบอกให้เราไปดูแค่เลข 3 ตัวท้ายใช่ไหมลูก เลข 3 ตัวท้ายของจำนวนนี้คือ 752 เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอา 752 นะคะ มาหารด้วย 8 ค่ะ ถ้า 752 หารด้วย 8 ลงตัว เราก็จะสรุปได้เลยว่า 2,752 ก็จะหารด้วย 8 ลงตัวนั่นเอง แต่ถ้า 752 หารด้วย 8 ไม่ลงตัว เราก็จะสรุปได้ทันทีเหมือนกันว่า 2,752 ก็จะหารด้วย 8 ไม่ลงตัวค่ะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรก 8 คูณอะไรได้ 7 มีไหมลูก ไม่มีเติม 0 ต่อมา 8 คูณอะไรได้ 75 คะ 8 9 72 ลบกัน 75 ลบ 72 เหลือ 3 ต่อมาดึง 2 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 32 คะ 8 4 32 ลบกันเหลือ 0 พอดีเลย ถ้าเหลือ 0 แบบนี้ก็แสดงว่าหารลงตัวนะคะ แสดงว่าถ้า 752 หารด้วย 8 ลงตัว ก็จะแสดงว่า 2,752 ก็จะหารด้วย 8 ลงตัวเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการหารด้วย 8 นะคะและอันนี้คือวิธีการนะคะที่จะเช็คว่าหารด้วย 8 ลงตัวหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างต่อมากันค่ะเด็กๆตัวอย่างข้อที่ 1 นี้นะคะเขาให้เราเช็คว่า 1,232 หารด้วย 8 ลงตัวหรือไม่1,232 หารด้วย 8 ลงตัวหรือไม่ ซึ่งเลข 3 หลักสุดท้ายคือเลขอะไรลูก 232 ใช่ไหม 232 เลข 3 หลักคือ 232 เอ๊ะคุ้นๆกับตัวอย่างเมื่อกี้ที่ครูยกไปหรือเปล่า ไหนลองกลับไปดูซิ เหมือนกันเลยนะคะ เมื่อกี้เราหาไปแล้วว่า 232 เนี่ยหารด้วย 8 ลงตัว แสดงว่าถ้า 3 ตัวท้าย 232 หารด้วย 8 ลงตัวแบบนี้ ก็จะแสดงว่า 1,232 ก็จะหารด้วย 8 เป็นไงลูก ลงตัวนะคะเราก็จะเขียนได้เป็น เนื่องจาก 232 หารด้วย 8 ลงตัว ดังนั้น ถ้า 232 หารด้วย 8 ลงตัว ดังนั้นเราก็สรุปอะไรได้เลยคะลูก จำนวนนั้นก็คือ 1,232 ก็จะหารด้วย 8 ลงตัวเช่นเดียวกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ ก็ผ่านไปแล้วเรียบร้อย เด็กๆลองมาดูตัวอย่างที่ 2 กันบ้างค่ะ ในตัวอย่างที่ 2 นะคะ ให้เราเช็ค 7,805 ว่าหารด้วย 8 ลงตัวหรือไม่นะคะ แสดงว่าที่เราจะต้องพิจารณา 3 หลักสุดท้ายก็คือ 805 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนรอไว้ก่อน เนื่องจาก 805 หารด้วย 8 ลงตัวหรือไม่ลงตัวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะนำ 805 ตั้งแล้วก็หารด้วย 8 กันดูค่ะ 805 หารด้วย 8 ตัวแรกนะคะ 8 คูณ 1 ได้ 8 ลบกันเหลือ 0 ดึง 0 ลงมา 8 คูณ 0 ได้ 0 ก็ลบกันก็จะเหลือ 0 นะคะ แล้วก็ดึง 5 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 5 มีไหมลูก ไม่มีก็จะเป็น 8 คูณ 0 ได้ 0 ซึ่งลบกันเหลือ 5 นะคะ ถ้าเหลือเศษ 5 แบบนี้แสดงว่าหารลงตัวไหมคะเด็กๆ ไม่ลงตัวใช่ไหมลูก เพราะว่ามีเศษนะคะ เราก็จะได้ว่าเนื่องจาก 805 เนี่ยหารด้วย 8 เป็นไง ไม่ลงตัว ถ้าหารไม่ลงตัวแบบนี้แสดงว่าดังนั้น 7,805 ก็จะเป็นไงลูกหารด้วย 8 ไม่ลงตัวเช่นเดียวกันนะคะ เราก็สรุปได้เลยนะคะ เช็คแค่เลข 3 หลักสุดท้ายเท่านั้น ถ้าเลข 3 หลักสุดท้ายหารด้วย 8 ลงตัวก็จะจำนวนนั้นก็คือหารด้วย 8 ลงตัวไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเลข 3 หลักสุดท้ายหารด้วย 8 ไม่ลงตัวเมื่อไหร่ จำนวนนั้นก็จะหารด้วย 8 ไม่ลงตัวค่ะ ลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะลูก ตัวอย่างที่ 3 นะคะ 12,375 หารด้วย 8 ลงตัวหรือไม่ เราจะเช็คแค่เลข 3 หลักสุดท้ายนะคะ เราไม่ต้องมาตั้งหารทั้งหมดมันเสียเวลานะลูกนะ เราก็จะเอาแค่เลข 3 หลักสุดท้ายมาตั้งหารด้วย 8 เท่านั้นนะคะ ก็คือในข้อนี้ก็จะได้เป็น 375 นั่นเองนะคะ เนื่องจาก 375 หารด้วย 8 จะลงตัวหรือไม่ลงตัวนะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันหารกันค่ะเด็กๆ เอา 375 เป็นตัวตั้งแล้วหารด้วย 8 ตัวแรก 8 คูณอะไรได้ 3 มีไหมลูก ไม่มีเติม 0 ไป ต่อมา 8 คูณอะไรได้ 37 เอ่ย 8 4 32 ใช่ไหมลูก ลบกันแล้วก็จะเหลือ 5 ต่อมาดึง 5 ลงมา 8 คูณอะไรได้ 55 มีไหมคะ ไม่มี มีแต่ 8 6 48 ลบกันเหลือ 7 นะคะ เหลือเศษ 7 แบบนี้ แสดงว่าหารลงตัวไหมลูก เก่งมาก แสดงว่าหารไม่ลงตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย 375 หารด้วย 8 ไม่ลงตัว ถ้าเลข 3 หลักสุดท้ายหารด้วย 8 ไม่ลงตัว เราก็สรุปได้ทันทีเลยว่าดังนั้น 12,375 ก็จะหารด้วย 8 เป็นไงเหมือนกัน ไม่ลงตัวถูกต้องค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือวิธีการนะคะ เทคนิควิธีการหาว่าจำนวนแต่ละจำนวนเนี่ยหารด้วย 8 ลงตัวหรือเปล่านะคะ โดยใช้นะคะ เทคนิคก็คือให้ นำแค่เลข 3 หลักสุดท้ายมาลองเช็คว่าหารด้วย 8 ลงตัวไหมนะคะ ต่อมานะคะก็ถึงตาเด็กๆนะคะ ลองทำใบงานนะคะ ในเล่ม On Hand นะคะ หน้าที่ 45 ค่ะ จะเป็นเรื่องการหารลงตัวด้วย 8 นะคะ มีอยู่ 3 ข้อเช่นเดียวกัน ให้เด็กลองฝึกฝนนะคะว่าเราเนี่ยมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ การหารลงตัวด้วย 8 นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนอีกหนึ่งครั้งค่ะลูก การหารลงตัวด้วย 8 นะคะ ให้เราเช็คแค่เลขกี่หลักสุดท้ายลูก เก่งมาก 3 หลักสุดท้ายเท่านั้น ถ้าเลข 3 หลักสุดท้ายหารด้วย 8 ลงตัว เราก็สามารถสรุปได้เลยทันทีว่าจำนวนนั้นเนี่ยก็จะหารด้วย 8 ลงตัวค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ